สวัสดีครับทามยางเปอร์เซ็นต์ครับ วันนี้จะพามาดูอ่ายาง ที่เราจำหน่ายอยู่หน้าร้านนะครับ มี หลายเบอร์หลายไซส์ครับ แล้วก็มีล้อแม็กนะครับ มือหนึ่งนะครับ มือสองก็มีนะ เข้ามาเลือกมาดูกันได้นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็น อ่ายางบรรทุกนะครับ สิบเอ็ด อาร์ ยางเก้า ยางพันนะครับ แปดสองห้า สิบหก เจ็ดห้าศูนย์ สิบหก เจ็ดห้าศูนย์ สิบห้า นะครับ ยางรถไถนะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มีขอบสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ไว้บริการรองรับลูกค้านะครับ อุปกรณ์ที่ร้านก็ ครบนะครับ ทันสมัยนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับในการให้บริการนะครับ รวมทั้งมีเครื่องตั้งศูนย์ไว้รองรับลูกค้านะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นจุดพักผ่อนนะครับ ให้ลูกค้าได้มาพักผ่อนกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีมาม่ากาแฟโอวัลตินนะครับ ไว้ทานกัน ครับ หน้าร้านก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือทำที่เรานะครับ ครบจบที่เดียวแน่นอนนะครับ ไม่ต้องขับไปทางนู้นทีทางนี้ทีนะครับ สนใจเข้ามาดูได้ครับพิกัดร้านปตทเลาขวัญครับครับ สวัสดีครับ